สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกค่ะ นับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กันยายน ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ โดยประมาณนะคะ เอาล่ะสำหรับโชคชะตานะคะสำหรับวาสนาของชาวมังกรเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะ แม่หมอก็จะต้องบอกกับคุณแบบตรงๆเลยนะคะว่าดวงดาวโดยส่วนใหญ่นั้นนะคะ ถือว่าจะไม่ได้โคจรเกื้อหนุนคุณอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะสำหรับชาวมังกร ถือว่าคุณจะต้องมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเข้าไว้ เพื่อที่คุณจะได้อดทนผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปให้ได้นะคะ และแม่หมอก็จะขอไกด์ไลน์ให้คุณได้ชื่นใจนิดนึงนะคะว่าชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นนะคะ จะกลับมาโดดเด่นดวงดีนั้น ก็จะเป็นช่วงหลังวันที่ 19 กันยายน หรือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนนี้นะคะ ก็จะเห็นเนาะว่ามันจะเป็นเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพอไปปลายเดือนกันยายน ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต มันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางและตัวของคุณนะคะ ถือว่าจะมีความเจริญรุ่งเรือง จะมีความสำเร็จ มีโชคมีลาภตามเข้ามาในท้ายที่สุดนะคะ ก็เอาล่ะสำหรับสิ่งที่ชาวมังกรทั้งหลายนะคะ จะต้องอดทนสู้สู่ความสำเร็จนั้น อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของที่บ้านนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว เพราะว่าในตอนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ ก็โคจรเป็นอริกับดวงชะตาก็เลยทำให้หลายคนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะทะเลาะนะคะ จะผิดใจกับที่บ้านก็ได้ หรือบางทีนะคะ มันก็อาจจะเกิดปัญหาภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ ไอ้นั่นก็พัง ไอ้นี่ก็ถึงเวลาจะต้องซ่อม อันนี้ก็จำเป็นจะต้องซื้อนะคะ และตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้เงินทองค่าใช้จ่ายของคุณช่วงนี้ มันจะมีเยอะกว่าปกติค่ะ และสิ่งที่ชาวมังกรนะคะจะต้องอดทนสู้ในเรื่องต่อมาก็คือดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะตอนนี้ก็จะโคจรเล็งมาที่ดาวเสาร์ในตำแหน่งการเงินนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะจะมีความร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับการหารายได้ค่ะหรือก็เป็นไปได้ว่าคุณกำลังขาดสภาพคล่องนะคะรายจ่ายจะมากกว่ารายรับจนบางทีนะคะจะต้องเอาเงินเก็บเงินออมที่มีมาหมุนใช้ไปก่อนก็ได้และสิ่งที่คุณจะต้องอดทนสู้เป็นสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือดาวพุธจะโคจรเป็นมรณะอีกหนึ่งดวงเอาล่ะชาวมังกรทั้งหลายคะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่18กันยายนถ้าเป็นไปได้นะคะคุณควรจะต้องพูดให้น้อยที่สุดพยายามทำตัวให้เงียบๆเข้าไว้เพราะมันมีโอกาสที่จะมีคนหมั่นไส้หรือจะใส่ร้ายใส่ความคุณได้ค่ะหรือใครนะคะที่อาจจะต้องไปดำเนินการเนาะในเรื่องของเอกสารสัญญาใดๆก็ตามคุณจะต้องตรวจสอบจะต้องเช็คนะคะจะต้องอ่านซ้ำหลายๆรอบก่อนที่จะลงนามก่อนที่จะเซ็นนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือเอกสารเหล่านี้จะสร้างปัญหาให้คุณได้ในภายหลังค่ะเอาล่ะก็จะเห็นนะคะว่าโชคชะตาเนาะในช่วงนี้ของชาวมังกรนั้นจะดูแย่กว่าคนอื่นเพราะว่าคุณนั้นมีดวงดาวที่โคจรอยู่ในตำแหน่งเสียหายเป็นทั้งอริเป็นทั้งมรณะและก็ยังเป็นวินาศด้วยเรียกว่าดวงดาวนะคะโคจรเสียครบทุกตำแหน่งเลยดังนั้นเจ้าชะตานะคะยังไงคุณจะต้องอดทนจะต้องอยู่อย่างสงบเข้าไว้เรื่องไหนที่มันใหญ่มันสำคัญก็อย่าเพิ่งไปฝืนทำในตอนนี้กันนะคะเพราะว่าเวลาที่ชีวิตของเรานะคะมันเกิดอาการเสียศูนย์นะมันจะมึนๆมันจะเบลอๆมันรู้สึกไม่ชัดเจนและสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะส่งผลให้คุณนั้นจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ ดวงการงานถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะดาวหลายดวงจะโคจรเสียอยู่ก็จริงแต่ว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมังกรจะเป็นข้อยกเว้นนะคะเพราะในตอนนี้ดาวศุกร์จะโคจรอยู่ในตำแหน่งสุภะที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความสมหวังแต่ทีนี้ดาวศุกร์พอไปอยู่ในราศีกันนั้นเขาจะโคจรเป็นนิจนะคะที่แปลว่าเล็กๆน้อยๆเอาล่ะชาวมังกรครับแปลว่าความก้าวหน้าความสำเร็จของคุณจะมีเข้ามาแบบทีละเล็กทีละน้อยค่ะแต่มันก็ดีกว่าไม่มีเลยใช่ไหมคะหรือถ้าหากคุณค้าขายอย่างไรนะคะก็พอจะมีกำไรเข้ามาทำให้ธุรกิจคุณพอหมุนไปข้างหน้าได้และช่วงครึ่งเดือนนี้อาจจะต้องค่อยๆทำค่อยๆสะสมกันไป อย่าได้คาดหวังเยอะแล้วจะดีกับตัวเองใครที่คิดจะลงทุนใหญ่ๆแม่หมอขอให้คุณเบรกชะลอพักเอาไว้ก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนาะพอหลังวันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าไปเสวยมาตรฐานเกษตราธิบดีอยู่ในราศีตุลนะคะและถึงตอนนั้นแม่หมอก็มองว่าทิศทางดวงการงานของชาวมังกรจะกลับมามีความโดดเด่นเข้มแข็งอีกครั้งอย่างไรก็ตามค่ะช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ขอให้คุณจงมีความสุขกับงานที่ทำอยู่ค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไปนะคะแค่ไหนก็แค่นั้นล่ะค่ะอย่าได้ไปฝืนเพื่อที่เราจะไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะคะ ดวงการเงินก็ในมุมมองของแม่หมอนั้นนะคะจริงๆแล้วแม่หมอก็มองว่าชาวมังกรคุณยังมีความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินมากกว่าหลายๆราศีนะคะเพียงแต่ในช่วงนี้ค่ะพอดาวหลายๆดวงเนาะเขาไปโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียหายมันก็เลยส่งผลกระทบต่อความคิดต่อจิตใจของชาวมังกรเรียกว่าคุณจะมีความวิตกกังวลใจจะแพนิคจะกลัวความจนจะกลัวความลำบากนะคะทั้งๆที่บางเรื่องอาจจะยังไม่เกิดขึ้นซะด้วยซ้ำยิ่งพอดาวศุกร์เขาโคจรเป็นนิดนะคะก็ยิ่งทำให้เงินที่เข้ามาในช่วงนี้มันจะมีเข้ามาทีละนิดเนาะส่วนกระแสกับรายจ่ายก็เลยยิ่งทำให้คุณเครียดหนักกว่าเดิมชาวมังกรคะเป็นไปได้ก็จะต้องปล่อยวางบ้างนะคะและด้วยเศรษฐกิจแบบนี้มั่นใจได้เลยนะว่ามีคนที่ลำบากกว่าเรามากมองต่ำเราก็เหลือมองเหนือเราก็ขาดนะคะดังนั้นไม่จำเป็นก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเดี๋ยวพอผ่านช่วงกลางเดือนกันยายนไปได้นะคะคุณก็จะค่อยๆลอยตัวเหนือจากจุดวิกฤตและถึงตอนนั้นค่ะสิ้นเดือนนี้แม่หมอมองว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้โกยทรัพย์จะได้รับโชคกลับเข้าสู่กระเป๋ากันอีกครั้งนะคะ ดวงความรักจริงๆแล้วนะคะในตำแหน่งคู่ครองของชาวมังกรตอนนี้ไม่ได้มีดาวเข้าไปกระทบนะคะก็นับว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะดูเรื่อยๆเรียบๆมากกว่านะคะแต่ด้วยข้อจำกัดของชีวิตเรานะคะที่หลายสิ่งหลายอย่างก็กำลังกดดันคุณเหลือเกินก็เลยส่งผลกระทบนะคะต่อจิตใจของคุณทำให้ชาวมังกรจะมีความสุขน้อยกว่าที่ควรจะเป็นอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะเอาล่ะถือว่าหลายคนช่วงนี้คุณจะรู้สึกรำคาญจะรู้สึกอารมณ์เสียง่ายจะรู้สึกว่าแฟนไม่เป็นดั่งใจส่วนคนที่โสดค่ะช่องทางออนไลน์จะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะที่ทำให้ได้รู้จักได้คุยกันเพียงแต่ลึกๆนั้นคุณจะรู้สึกว่ายังไม่แมทยังไม่ตรงใจคุณเท่าที่ควรนะคะ ดวงสุขภาพ ดาวเจ้าเรือนมรณะในตอนนี้โคจรเข้มแข็งนะคะ และก็ยังเล็งมาที่ดาวประจำตัวของคุณ จึงส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะ ชาวมังกรมีโอกาสจะเจ็บป่วยไม่สบาย จะตัวร้อนหรือว่าเป็นไข้ก็ได้ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ถือว่าตัวของคุณเองจะมีความจริงจังกับชีวิตที่มากเกินจนเกิดความเครียดได้นะคะ ยังไงชาวมังกรอาจจะต้องผ่อนคลายบ้างค่ะ หาเพื่อน หาที่ปรึกษา หางานอดิเรกมาทำนะคะ ดูหนังดูซีรีส์ ฟังเพลงบ้างนะคะ เพื่อที่ชีวิตที่เรารู้สึกว่ามันหนักเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน จะได้เบาลงบ้างนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนปี 2567 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นเนาะจะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ